ชาวราศีกันย์ครับดูดีๆฮะครึ่งเดือนแรกนะครับหนึ่งถึงสิบหกพฤศจิกายนนะครับเรื่องแรกคือเงินเลยนะครับ ว่าไปนะฮะ เพื่อนๆครับครึ่งเดือนแรกเนี่ยหวังผลเรื่องเงินได้นะ เผื่อเพื่อนมีความ มุ่งหวังตั้งใจนะฮะจะหมุนช็อปใช้ซื้อหา หรือบางที ถ้าเราจำเป็นต้องกู้นะฮะหรือกู้ยืมนะครับก็มีโอกาสสำเร็จนะฮะ ชาวราศีกันย์ช่วยในโฟกัสเรื่องเงินในทุกรูปแบบได้นะครับถ้าค้าขาย เราจะเจอวิธีที่จะขายหรือว่าวิธีจะจัด กระตุ้นยอดขาย กระตุ้นการตลาดนะครับ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องเงินทองดวงมีเกณฑ์สำเร็จ ดวงเกี่ยวข้องการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญเด่นนะครับฉะนั้นเพื่อนครับ ช่วงนี้นะฮะบางทีเราอาจจะหาวิธีในการบริหารเงินกันนะครับไม่ใช่ว่าต้องหาเงินได้อย่างเดียวนะครับบางทีเราจะเจอ วิธีอุดรอยรั่วบางอย่างนะฮะของบางอย่างที่ใช้ประจำทุกเดือนหรือซื้อประจำตลอดอะไรเงี้ยบางครั้งหรือต้องแบบมีค่าอะไรที่มันต้องจ่ายประจำนะฮะรายเดือนอะไรเงี้ยบางอย่างเราอาจจะยุบหรือว่า งดไว้ก่อนนะครับคือเราต้องใช้แบบสองทางนะฮะในมุมดาว โหราศีกันย์คือจะมีการปรับเปลี่ยนระบบการ ใช้จ่ายอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะฮะบางทีเราจะหารายได้พิเศษเสริมเข้ามา แล้วก็หาวิธีอุดรอยรั่วบางอย่างที่ยังไม่จำเป็นต้องใช้ ก็เอาไว้ก่อนนะครับพวกค่ารายเดือน ช่วงหลังๆมันเริ่มเยอะนะฮะ ค่านู่นค่านี่ค่านั่นสังเกตไหมอะไรที่เป็นเป็นค่าใช้จ่ายประจำนะฮะ เราจะเบาลงได้นะครับแล้วก็ ข้อดีคือ พอจะมีคนช่วยเหลือในเรื่องของเงินทองนะครับผมเห็นเรื่องสำคัญคือช่วงนี้จะเป็นเรื่องการเดินทาง ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางการนัดหมาย ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าเรียกว่าลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับช่วงนี้จะเยอะหน่อย แต่มันก็เยอะในมุมที่เราพอหมุนได้เนาะยังพอ หมุนหรือชอบใช้ได้นะฮะ เพื่อนๆครับในระยะนี้ครับมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การเจรจาเด่นนะฮะเพื่อนเพื่อนมีเรื่อง อะไรต้องคิดเคลียร์แก้หรือเจรจานะครับจะประสบผลสำเร็จไปอย่างดีนะฮะให้สบายใจเรื่องของการเจรจาได้ ช่วงนี้ปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะครับถ้ามีเรื่องต้องพูดคุยแนะนำ หรือขอให้ใครช่วยเหลือหรือบางทีจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายด่วนฉุกเฉินฉับพลันก็มีเข้ามาด้วยนะฮะในช่วงเดือนนี้แล้วก็ หมุนทันนะฮะเออช่วงนี้ผมเลยมองว่า หลายอย่างเราพอจะหมุน แล้วก็แก้ปัญหาในทุกครั้งนะครับ ไม่ใช่มีปัญหานะมีนะฮะหนี้สินแล้วก็มีนะฮะเพียงแต่ว่า เราจะแก้เป็นเรื่องๆไปได้นะครับ ต่อมาเรื่องของ ดาวการงานครับภารกิจหน้าที่การงานนะฮะในช่วงนี้ดาวเด่นนะครับ มันมีโอกาสที่จะมีรายรับพิเศษ ถ้าใครที่มีงานนอกนะครับ ข้อดีคือเราสามารถเคลียร์ปัญหา เรื่องงานในแต่ละเรื่องได้เป็นอย่างดี ข้อดีคือเราสามารถจะอย่างที่บอกฮะดาวเจรจาเด่นถ้าจะพูดโน้มน้าวใจใคร หรือจะแก้ปัญหาเรื่องของการงานในทุกมิติ เพราะบางคนทำงานแบบประเภท ทั้งงานประจำด้วยคนทำงานพิเศษด้วยนะครับ มันจะแก้ปัญหาได้นะฮะ ดาวการงานของเราคือดาวพุธและดาวพุธช่วงนี้ โคจร เรียกว่าวิปริตเนาะ งานเก่าๆมันกลับมานะฮะแล้วโคจรอยู่ในตำแหน่งเงินทองเลยนะครับ เส้นทางการเงินที่เคยทำหรือเคยได้ มีโอกาสกลับมาได้อีกนะฮะ ใครที่เคยช่วยเหลือสามารถกลับมาช่วยเหลือได้อีกนะฮะ ช่วงนี้เพื่อนๆจะต้องเคลียร์งาน ที่ค้างคาเยอะหน่อยนะ เตรียมพร้อมในเรื่องของการเคลียร์งานนะ แล้วก็ เงินค้างคา ถ้ามีรายจ่ายหรือมีรายรับหรือมีเรียกใครที่ค้างคา เงินหรือติดหนี้สินเราไว้นะครับก็จะมาช่วย แบ่งเบาบางอย่างเราได้นะฮะฉะนั้นถ้าจะทวงก็โอกาสสำเร็จมีสูง หรือว่าอย่างที่บอกฮะบางทีเราอาจจะมีจ็อบพิเศษ แบบ job by job เนาะคืองานที่เคยทำนะฮะทำเสร็จก็จบได้ตังค์ แล้วก็เว้นช่วงหน่อยแล้วก็มีงานเข้ามานะครับคืองานพิเศษแหละ นี่ครับงานเหล่านี้ฮะก็จะมีเข้ามานะครับในช่วงที่เป็นพิเศษ คือช่วงนี้มันเหมือนกับอดีตหรือคนรู้จักกันในอดีต หรืองานในอดีตนะฮะมาสร้างเป็นเงินทองนะครับในช่วงนี้ได้นะ คนที่เคยช่วยเหลือกลับมาช่วยเหลือได้นะฮะ มุมดาวเกี่ยวกับการเดินทางระยะสั้นเด่น เผื่อเพื่อนมีเรื่องต้องเดินทางนะฮะไปไหนมาไหน หรือทำกิจกรรมอะไรต่างนะครับ ข้อดีคือสามารถจะเดินทางและไปไหนมาไหนได้นะฮะ มีโอกาสที่ได้ไปในที่ที่เราอยากไป มีโอกาสได้เดินทางในที่ที่เออเราอยากไปมานานด้วยนะหรือได้ซื้อของถูกใจนะเออว่าไปนะฮะเรื่องงานกับเรื่องเงินนี่ ผมยังดูว่ามันมีสัญญาณบวกเริ่มขึ้นมานะฮะ หรือถ้าเรามีปัญหาเรื่องอะไรที่อยู่ในช่วงตุลานะฮะก็สามารถจะแก้ในช่วงพฤศจิกาได้นะฮะจังหวะดาวมันดี มุมดาวต่อมาครับ เพื่อนครับในระยะนี้นะฮะ มันมีดวงถ้าใครที่มี เรื่องของความรักคนที่โสดช่วงนี้ดวงเด่นนะฮะแบบโสดคุยกับใคร คุยได้ยาวเลยนะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนและดาวความรักในช่วงนี้ก็เด่นนะฮะ พึ่งพาอาศัยไว้วานให้ช่วยหรือมีเรื่องที่สำคัญสำคัญนะฮะช่วงนี้ดาวความรักถือว่าเด่น พึ่งพาอาศัยได้ก็ดีเนาะ รวมถึงนะครับในช่วงนี้ ถ้าใครที่มีคู่แฟนแล้วดวงแฟนยังเสริมดวงเรานะครับ มีอะไรเราต้องคุย มีอะไรเราต้องพูดนะฮะช่วงนี้เพื่อนๆครับ เราจะได้เจอ คนที่ไม่เจอกันมานานหรือได้ปฏิสัมพันธ์ ในคนที่เคยคุยกันในอดีตนะฮะ อาจจะเจอเพื่อนเก่าอาจจะเจอ แฟนเก่า เจอคนที่รักและผูกพันเดิมๆนะฮะก็จะมีโอกาสที่จะกลับมา ก็ไม่มีอะไรครับเล่าให้ฟังนะฮะ ถ้าเราไม่ได้คิดอะไรแล้วโอเคก็คุยทั่วไปได้นะฮะจริงๆไม่จำเป็นนะว่า เพื่อนหรือแฟนเดิมๆที่เคยคุยกันต้องมาทะเลาะกันหรือว่าต้องไม่คุยกันอีกเลยเนี่ยแล้วแต่คู่นะ แต่บางคู่เขาแบบมีเรื่องหึงหวงเราก็ ระมัดระวังนะฮะโอเคครับต่อมา เรื่องของสุขภาพร่างกายฮะช่วงนี้ปวดหัวร้อนในเจ็บคอ ตอนนี้วัยสบครับช่วงนี้ระวังกรดไหลย้อนนะฮะอาหารการกินทำให้ป่วยนะฮะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องอาหารการกินดีๆบางทีมีเหตุให้ป่วยไข้ไม่สบายนะฮะช่วงนี้ต้อง save save ร่างกายนิดหนึ่ง มุมดาวในระยะนี้ครับ เรื่องของวาจาเด่นเผื่อเพื่อนมีเรื่องอะไรที่ต้องพูดคุยเจรจาโน้มน้าวใจคน จะประสบผลสำเร็จนะครับ ท่านอยู่ต่างประเทศครับจังหวะดาวดีนะฮะช่วงนี้คุยเรื่องงานได้ มีข่าวดีเรื่องเงินมีโชคฟลุก ยุใหญ่เมตตานะครับมีโปรเจกต์ใหม่ๆในระยะสั้นๆเข้ามาให้ได้ทำ ถ้ามีปัญหาเอ่ยปากให้ใครช่วยเหลือได้นะหรือแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ต้องเจอคนมาขอให้เราช่วยก็ยังมีนะฮะ มีการเดินทางระยะสั้นไปที่ที่เราอยากไปหรือไปที่ที่ที่ เรามีความ สุขใจเป็นพิเศษนะฮะก็จังหวะดาวมันเด่น แล้วก็ต่อมาครับเรื่องของเลขมงคลครับ มีดังนี้ มีเลข เก้า สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลขศูนย์สีครับมีดังนี้ มีสีฟ้านะครับสีเหลืองนะฮะสีชมพูนะฮะแล้วก็สีเขียว สีที่เลี่ยงนะฮะหรือมักไม่ค่อยใช้คือสีม่วงนะครับ แต่นี่ใส่ตามตามกาลเทศะนะ ถ้าช่วงนี้เขาต้องใส่แบบไหนหรือเลี่ยงแบบไหนเราก็ทำตาม กาลเทศะนะฮะแล้วก็ต่อมาครับ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ วันที่ดีครับ มีวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ วันที่ติดขัดหรือว่าติดกิ๊กกิ๊กกักนะฮะวันพุธนะครับ เรื่องของ ท่านที่อยากทำบุญนะฮะ ทำเป็นเกี่ยวกับคนพิการเด็กคนชรานะครับ ทำเป็นเกี่ยวกับการช่วยเหลือชีวิตคนและสัตว์จะดีมากๆครับ มีโอกาสอย่างนะครับในช่วงนี้ถ้าใครที่ มียังเรียนอยู่นะฮะการเรียนการสอนการสอบการแข่งขันดีมากเลยครับช่วงนี้จะขยันดีมากแล้วก็การทำความเข้าใจในโจทย์ต่างๆดี การ present การบ้านหรือ present งานต่างๆดูน่าพอใจ การบ้านได้คะแนนดีนะครับแล้วก็ประการต่อมาพรุ่งนี้ใครที่ มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับในระยะนี้จะ เหนื่อยใจนิดนึงนะครับคือมีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นนะฮะแล้วบางทีจะมีเรื่องความห่วงกังวล แต่ไม่มีอะไรที่น่ากังวลเกินนะฮะ เรียกว่าเป็นห่วงตามปกติแต่ว่า ช่วงนี้จะห่างๆกันนิดนึง เราอาจจะยุ่งๆหน่อย ภารกิจเริ่มเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องของใครที่มีญาติพี่น้องนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับญาติพี่น้องสูงต้องระวังนิดนึง ใครที่บุพการีครับช่วงนี้ดวงบุพการีช่วยเหลือนะฮะ มีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือมีเรื่องอะไรที่เออทำแบบอึดอัดใจยังพอปรึกษาหรือพออยู่ใกล้ชิดบุพการี จะมีความสุขเป็นพิเศษนะครับ มุมดาวมีโอกาสข่าวดีเรื่องเงินนี้ค่อนข้างชัดเจนถ้าอะไรที่เกี่ยวข้องเงินทองเพื่อนๆทำในช่วงนี้ได้นะ เพื่อมีไอเดียหรือมีกิจกรรมพิเศษสามารถทำได้ครับ มุมดาวอย่างนี้ฮะในช่วงนี้ คือใครที่มี ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสมีลุ้นนะฮะ มีโอกาสผู้ใหญ่เมตตา บ้านช่องให้ตัวเลขดีๆนะฮะหรือว่าให้โชคให้ลาภหรือบางทีช่วงนี้ มุมดาวเกี่ยวกับการคุยโน้มน้าวใจคนสำเร็จเพราะว่าพวกนี้ปากเป็นเอกเลขเป็นโท มีโชคฟลุกๆจากวาจาการติดต่องาน มีบทสรุปในสิ่งที่เรารอคอย โอเคนะครับเรื่องราวประมาณนี้นะฮะ นี่ว่าไปเป็นเรื่องดีๆหลายเรื่องนะฮะมีโอกาสทำบุญเกี่ยวกับ การช่วยเหลือนะฮะคนหรือสัตว์จะดีเป็นพิเศษนะโอเคครับโชคดีครับจังหวะดาวครึ่งเดือนแรกนี้ถือว่า ค่อยๆน่าพอใจดีขึ้นนะฮะอุปสรรคผ่านได้ครับเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ